สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนมาเบิ่งสนามบินกาตาร์เนาะค่ะ ซึ่งสนามบินกาตาร์นี่มามื้อนี้นะ เพิ่นปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนโฉมใหม่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเพิ่นเฮ็ดให้ง่ายต่อการต่อเครื่องเนาะ ผู้ใดมาต่อเครื่องอยู่นี่นะ สิง่ายมากเลยนะ ยืนอยู่จุดเดียวเนี่ย เห็นทุก Location เลยนะ สำหรับโฉมใหม่ที่เพิ่นปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ พอแต่เฮามาแล้วเฮาก็เบิ่งแหละว่าเฮานะ ไปสายการบินใด แล้วก็สิไป Location ใดนั่นล่ะเนาะ ถ้าเป็นภาษาอยู่ในตั๋วเพิ่นก็เอิ้น gate นั่นล่ะ ก็คือหม่องเครื่องจอดนั่นล่ะ หม่องเฮาสิไปนั่งเครื่องนั่นล่ะ ถ้าแม่นว่าเฮานะหาบ่พ้อเนาะ เฮาสามารถใช้บริการกับพนักงานของเพิ่นได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือพนักงานของอยู่นี่น่ะเนาะ เพิ่นสามารถเช็คให้ได้ทุกคนนะ เอาตั๋วของเฮานั่นล่ะให้เพิ่นเบิ่งโลด แล้วเพิ่นก็เช็คให้ได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ในมือถือ อยู่ในอิหยังของเพิ่นน่ะ เพิ่นเช็คให้ได้นะ เพิ่นออนไลน์กันน่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องมาเบิ่งอยู่หน้าจอนี่ก็ได้ ก็คือให้เพิ่นเช็คให้ก็ได้เนาะ ทุกคนแหละสามารถเช็คให้เฮาได้เนาะ นี่นะ สำหรับเที่ยวการบินของเฮานะ QR 840 ภูเก็ตเนาะ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปภูเก็ต กาตาร์ภูเก็ตเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แถวสุดท้ายเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อ สำหรับสายการบินของเฮาที่สิเดินทางเนาะ อยู่แถวสุดท้ายเนาะ Location เพิ่นก็บอกนะ A11 เพิ่นว่าเนาะ เสร็จแล้วนะ เฮาก็มายืนอยู่จุดนี้ล่ะ คือจุดหมีโตนี้ล่ะ แต่ก่อนน่ะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด Location แบบนี้เนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ด Location แบบใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็คือหมีโตเดียวนี่ เฮาหมุน 360 องศานี่ เฮาสามารถเห็นทุก Location เลยนะ เฮาสิเดินทางไปทางใดน่ะ เฮามายืนอยู่จุดเดียวนี่ล่ะ เฮาแล้วก็หมุนรอบโต 360 องศาเนาะ อันนี้ก็เป็น C D E นะ ผู้ใดอยู่โซนนั้นก็แนมเห็นชัดเจนเลยล่ะ โตใหญ่ๆ ส่ำหม้อข้าวหม้อแกงนี่ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นชัดเจนนะ มันง่ายอีหลี อันนี้ก็ Location B เนาะค่ะ นี่นะ โตใหญ่มากเลย หมุนรอบโตเฮานี่ล่ะ ยืนหมุนรอบโตเฮานี่ล่ะ A นะ Location A นะ แต่ของเฮานะ A11 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ เฮาก็สิไปโซน A นี่ล่ะ นี่นะ C D E เนาะ ผู้ใดได้ Location ใดก็ไปตาม Location นั่นล่ะ แต่ว่ามันง่ายหม่องที่ว่าเพิ่นให้มายืนอยู่จุดเดียวนี่ล่ะ มันเห็นทุก Location อย่างที่บอกเนี่ย เห็นเบิดทุก Location น่ะ เฮาก็ไปตาม Location ของเฮาแหละ ไปตามหม่องเครื่องบินจอดของเฮาแหละ A11 เนาะค่ะ สำหรับของเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิเดินทางไป A11 เนาะค่ะ เฮากะไปล็อก A นี่ล่ะ ตามตัวอักษรนี่ล่ะเนาะ มันง่ายอีหลี มันสะดวกสบายนะ เฮ็ดแบบนี้นะ มันสะดวกสบายนะ เพราะว่าเวลาเดินทางไปไสมาไสนี่ เฮาบ่ต้องวกหลาย บ่ต้องแล่นหลายเนาะ เฮามายืนอยู่จุดเดียวนี่ เฮาเห็นทุก Location น่ะ ที่เฮาสิไปน่ะ นี่ มาเบิ่งสนามบินกาตาร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับร้านค้าเพิ่นก็มีแต่ของแบรนด์เนมเด้อค่ะ ก็คือมีแต่ของแบรนด์ดังๆ นั่นล่ะมาขายเนาะ นี่นะ เฮาก็เดินไปตามล็อกเลยเนาะ อันนี้ก็เป็น A1 เนาะค่ะเนาะ สำหรับเฮานะไป A11 เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ เดินไปตามล็อก A นี่ล่ะ ก็สิเจอ A1 A2 A3 จั่งซี้นะ ถ้าแม่นว่าของผู้ใดอยู่ในล็อกตัว C ก็คือไป C เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าสายการบินใด แล้วแต่เครื่องใดสิจอดนั่นล่ะ แล้วตั้งแต่ว่าผู้ใดสิไปกับสายการบินนั่นล่ะ ใดนั่นล่ะ อันนี้ของเฮานะ เฮาไป A11 เนาะค่ะเนาะ สำหรับเครื่องบินที่เฮาสิไปนี่เนาะ จอดอยู่หม่อง A11 เนาะ เฮาก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ ไปหา A11 เนาะค่ะ เป้าหมายของเฮาอยู่ A11 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ A3 เนาะค่ะ นี่นะ กะสิรันไปตามตัวอักษรนี่ล่ะ A1 A2 A3 A4 ไปเรื่อยๆ น่ะ จนกว่าสิฮอดหม่องของเฮานั่นล่ะ เฮาก็จั่งค่อยไปรอเครื่องอยู่หั้นเนาะค่ะ ซึ่งมันก็ง่ายสำหรับการต่อเครื่องเนาะ วิธีการต่อเครื่องอยู่นี่มันก็ง่ายขึ้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกนั่นล่ะว่า เฮายืนอยู่จุดเดียวนั่นล่ะ หมุน 360 องศารอบโตเฮาน่ะ เฮาเห็นทุก Location เลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเพิ่นปรับปรุงใหม่ เฮ็ดให้ง่ายต่อการเดินทางเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นสิบ่ให้ตกเครื่องเลยเด้อ ถ้าผู้ใดแบบว่าหาหยังบ่พ้ออีหลีนี่ ก็คือหาโซนบ่พ้ออีหลีนี่ สามารถเช็คกับพนักงานเพิ่นได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบริการเฮาทุกคนเลยนะ เพิ่นเช็คให้ได้ อยู่ในมือถือเพิ่นก็เช็คให้ได้ อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกหั้นล่ะ เพิ่นสิพยายามบ่ให้ตกเครื่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนต้องเดินทางทันเวลาเนาะค่ะเนาะ สำหรับการบริการอยู่ที่นี่เนี่ย เพิ่นก็โอเคนะ ในการบริการลูกค้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนต้องทันเครื่องแหละ ทุกคนต้องรู้ แล้วก็มาทันเวลาน่ะเนาะ เพิ่นก็ดูแลเฮาดีอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับการต่อเครื่องอยู่นี่น่ะ นี่นะ เฮาก็ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นนะ เฮาก็เจอแล้วนะ สำหรับ A11 ของเฮาเนาะ เฮาก็มาถึงแล้วเนาะ ก็สิมี A9 A10 A11 นี่ล่ะ นั่นน่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะ เฮาก็มาถึงแล้วเนาะ เฮาก็รออยู่นี่ล่ะ จนกว่าสิถึงเวลาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิได้เดินทางต่อเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung กะสิเดินทางจากโดฮาภูเก็ตเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่นะ แถวสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ แถวสุดท้ายนะ สำหรับของเฮานะ A11 นี่เนาะค่ะ ก็ถือว่ามาถูกจุดถูกหม่องแล้วเนาะค่ะ สำหรับ Location ของเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะ A11 นี่ล่ะ สำหรับมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung ก็พาทุกๆ คนมาต่อเครื่องอยู่สนามบินกาตาร์เนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็เป็นโฉมใหม่ เพิ่นปรับปรุงใหม่ให้ง่ายขึ้นในการต่อเครื่องในการเดินทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ